สวัสดีครับ พี่น้องมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาเมนูใหม่ครับแปลกๆครับผม กับรายการเทพทั่วไทยครับผม มาครับมากินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้ เมนูเฮาที่เฮาจะกินนี่ครับผม ตำบักแตงไข่ต้มครับตำบักแตงไข่ต้มอาหารอีสานบ้านๆครับผมกินง่ายๆครับสไตล์เทพทั่วไทยครับผม มากินนำกันครับพี่น้องครับผม มาลงมือกันเลยครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับหนึ่งสุกใหม่ๆครับผม ฮ้อนๆเลยกินกับตำบักแตงเผ็ดๆนี่ครับ มาครับพี่น้องว่ามันสิแซ่บบ่ ไข่ต้มก็มีได้ครับ ไข่ต้มหน่วยใหญ่ๆครับผม นี่ครับผม นี่ไข่ต้มครับผม มื้อนี้หน้าแปลกๆครับกินตำบักแตงกับไข่ต้มครับ โอ้ยเป็นตะเผ็ดเถอะ โอ้เผ็ดแห้งพี่น้อง ต้องกินผักนะต้องให้มันเผ็ด ของแซ่บอีสานครับ ตำบักแตงไข่ต้มครับเข้ากันดีเป็นได้ครับ ข้าวเหนียวพร้อมครับผม จำน้ำนิดหน่อย จำน้ำปลาแดกครับ ผมว่ามันแซ่บเลยครับ เข้ากันเป็นตะไน มาพี่น้องมา นี่ครับสดคำใหญ่ๆครับ สดคำใหญ่ๆ มันสุดยอด สุดยอดดีพี่น้องเรื่องเผ็ด เขาก็ฮ้อน ตัดกันเป็นอะไร มาพี่น้องกินนำกัน นะครับไข่ต้มครับไข่ต้ม สดกับน้ำปลาแดกครับ นี่ครับสดกับน้ำปลาแดกนี่เข้ากันนี่ครับไข่ต้มมันจะตัดเผ็ดได้น้อยนึงนะครับ แต่กับเผ็ดที่เก่าครับตำบักแตงมันเผ็ด เผ็ดแห้ง จนบอกไปได้พี่น้องเลยเอาขอใช้นะครับมันเผ็ด แสบคักแสบเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่มีอิหยังแสบปานนี้อีกแล้ว ตำบักแตงครับพี่น้อง มากินข้าวกันครับผู้ใดบ่ได้กินครับนี่ข้าวเช้านะครับผมนะครับ ผักครับผม แซ่บคักแซ่บเนี่ย มันเผ็ดพี่น้องสุดยอดเลย ตำเผ็ดเป็นไงครับ ข้าวเหนียวครับฮ้อนๆมากินกับเผ็ดๆมันเลยแบบเผ็ดไปเลยครับ จำน้ำปลาแดกครับบ้านเฮา สามบ้านเฮาต้องจำน้ำปลาแดกครับ แซ่บครับแซ่บเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตำหมักแตงกับเผ็ดเข่ากับฮ้อน สดลงไปครับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ คันอยากให้แซ่บอย่าลืมจำน้ำปลาแดกครับ แซ่บเป็นไง โอ้ขออภัยเด้อทั้งกินทั้งเว้า อยากให้พี่น้องกินน้ำนี่ละ นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ไข่ต้มครับ สดกับน้ำปลาแดกนี่เข้ากันเป็นได้ครับนี่ครับไข่ต้มครับเห็นบ่นี่ไข่เหลืองก็มีทั้งในไข่ขาวห่อทั้งนอกครับ ตัดเผ็ดมันเผ็ดแห้ง สุดยอดเลยครับผมแซ่บแห้งปลาแดกเพิ่นแซ่บครับ บ่บอกหรอกว่ายี่ห้อหยัง พี่น้องไปหาเอาครับผม เพราะแต่ละคนมันกินยี่ห้อเดียวกันบ่ได้ครับมันต้องกินหลายๆยี่ห้อ ซุมื้อนี้ปลาแดกน้ำท้องตลาดมันหลายยี่ห้อครับ นี่ครับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ จำน้ำปลาแดกนี่ครับ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม เผ็ดทั้งแซ่บ เบิ่งพี่น้องพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตักขึ้นมาสิครับอ้าปากคำนี้กว้างๆ เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ย กันต้องกินผักน้ำครับแต่สมันเผ็ด โอ้โหสุดยอดพี่น้องเอ้ย ตำหมักแตงเผ็ด เจอข้าวเหนียวฮ้อน มันเผ็ดตื้มหมดเนี่ย เบิ่งข้าวเหนียวเบิ่งข้าวเหนียวพี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวนี่คำซ้ำนี่แหละครับ หน่อยก็กำปั้นเด็กน้อยอยู่หน่อยนึง บนกำปั้นผู้ใหญ่เลยกำปั้นเด็กน้อยครับจ้ำลงไปใส่ครับใส่น้ำปลาแดกครับ แซ่บครับแซ่บแน่พี่น้อง นี่ครับ แซ่บเผ็ดจังเลยกันเผ็ดแห้งครับ นี่ครับ ตักไข่ครับผม ไข่ต้มครับ นี่ครับ น้ำตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดคาคีรีครับตำหมักแตง บอกว่าจะตำเผ็ดจะตำเผ็ดก็ยังตำเผ็ดที่เราไม่ขาดอะไร นะครับเผ็ดก็กินที่เราครับเอาพี่น้องกินเหมือนกันครับ อาปากกว้างๆครับอยากให้แซ่บ โอ้ย ข้าวเหนียวครับ จ้ำลงไปครับ สุดยอดเท่านั้นครับข้าวมันฮ้อน มาเจอกับตำแตงเผ็ดแบบนี้ครับ มาเลยเผ็ดตื้มครับ ถึงเผ็ดถึงสดคำใหญ่ครับผม นี่ครับเอาน้ำมาใส่น้ำจังหน่อยครับ มันจีได้นัวครับ ขันสดคำหน่อยว่าแซ่บเลยมันต้องกินคำใหญ่ๆครับตำหมักแตงเนี่ย ฟัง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  เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง กินผักน้ำครับมันเผ็ด โอ้ สุดยอดพี่น้องเลย โอ้เผ็ดแห้งพี่น้องกินไข่กัน ไข่ต้มพี่น้องไข่เหลืองไข่เหลืองนี่แหละครับเพื่อนเอิญว่าเจาะไข่แดงครับ นี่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  ตัดเผ็ดครับมันเผ็ดแห้ง ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว กินเล่นซื้อมันบ่แซ่บครับ จำน้ำเล็กน้อย อาปากกว้างๆครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียว ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ถึงเผ็ดถึงกินครับ บักแตงนี่นี่บักแตงนี่ นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อาปากคำกว้างๆครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สุดยอดพี่น้องเอ้ย กินถึงอีปูครับแซ่บแห้ง ยำถือขาอีปูหัน ข้าวเหนียวครับจ้ำเลยโอ้ย นี่ครับข้าวเหนียวจ้ำครับ ทำน้ำมัน ตักไข่ครับผมเนี่ย ไข่สบักแตงใส่กันครับพี่น้องแซ่บครับ พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่ไข่ขาวครับกับบักแตงเลยครับเด้อ มันเผ็ดต้องเอาไข่ใส่น้ำครับนี่ครับไข่ขาวครับนี่ครับบักแตงนี่เนี่ย เผ็ดเผ็ดเนี่ยเห็นบ่แดงๆเนี่ย มันสุดยอดอีพี่น้อง เผ็ด ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว อย่าลืมเป็นเด็ดขาดครับกินหรอกมันสิแก้เผ็ดได้จักหน่อยแต่มันก็เผ็ดคือเก่าครับเผ็ดตื้มครับข้าวเหนียวมันฮ้อนนึ่งสุกใหม่ๆว่าหั่นครับ จำน้ำหน่อยครับ เผ็ดแห้ง พี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บจะได้เรียกมือ เบิ่งพี่น้อง สวดน้ำกันครับเบิ่งแดงจึงครึ่งนี่มีแต่บักเขียเขี้ยบักพริกด้วยนะครับ โอ้ย สุดยอดพี่น้องสุดยอด กินคักโอ้ย แซ่บแห้งพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ วันนี้ข้าวเช้าผมนี่เลยครับ ข้าวเช้ากิน3 โมงครับผม3 โมงเช้าคือ9 นาฬิกาครับผม เพิ่งเลิกงานมาครับ นี่แหละครับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆครับ จำครับผม เผ็ด พี่น้องเอ้ยเผ็ดเผ็ด กินไข่ครับผมแก้เผ็ดครับผม ก็ต้องมีวิธีเลยครับ เนี่ยครับสดใส่ตำบักแตงนี่เราพี่น้อง เผ็ดถึงเผ็ดถึงแซ่บครับ นี่ครับ โอ้เผ็ดแห้งพี่น้องเลย มากินข้าวกันครับ บ่ได้กินอ่างเด้เนี่ยเอื้อนมาแล้วเด้บ่มาเองเนี่ย เห็นผมกินแซ่บอยากกินน้ำผมเนี่ยวันนี้ บ่เป็นพากันพักเที่ยงไป ลอยสั่งตำบักแตงกินเด้อ เห็นว่าโอ้ บ่าวเทพทั่วไทยคือกินเป็นแต่แซ่บแท้ซั่นเด้ เที่ยงออกไปกินตำบักแตงกันนะบ่แม่นเด้ครับ อย่าสั่งเผ็ดคือจังผมเด้อครับ มันเผ็ด นี่ครับข้าวเหนียวครับจ้ำจ้ำ แซ่บครับแซ่บพี่น้อง พี่น้องอยากก็ ตอนเที่ยงกับตำกินเองได้เฮ้ยไปซื้อเขาเจ้าก็ได้ครับครกละบ่แพงครับ30-40 บาทตามราคาแหละครับ ครับ พี่น้องมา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  โอ้เผ็ดแห้งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวขอกินเกิน มันเผ็ดแห้งจะไปกินน้ำสนอกวะ <laughs> บ่ได้เอาน้ำมานำนะ สำหรับพี่น้องคันมัก อยากติดตามก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ช่องเทพทั่วไทยครับผมเดี๋ยวมีคลิปใหม่พี่น้องเบิ่งซุมือครับ